ลูกไม่เชื่อฟังเพราะพ่อแม่เผลอทำสิ่งนี้ พ่อแม่หลายคนอาจเผลอทำไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ เวลาที่เราสัญญากับลูก ไม่ว่าจะเรื่องเล็กแค่ไหน มันก็คือเรื่องใหญ่สำหรับหัวใจลูกเสมอ เคยไหมคะ เราพูดกับลูกว่า เดี๋ยวแม่มารับที่โรงเรียนตรงเวลา แต่เอาเข้าจริงเรากลับไปรับช้า หรือเคยบอกกับลูกว่าจะพาไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ แต่ก็ยังไม่พาไปสักที เราอาจจะพูดไปงั้นๆไม่ได้คิดอะไร สุดท้ายเราไม่ได้ทำตามที่พูด คิดว่าไม่เป็นไรหรอก แค่เรื่องเล็กๆเอง แต่รู้ไหมคะ สำหรับลูกแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล็กเลย ลูกเขาจะบันทึกไว้ในใจทันทีว่า พ่อแม่พูดแล้วไม่ทำ ความผิดหวังเล็กๆแบบนี้ พอสะสมไปเรื่อยๆ จะทำให้ลูกเนี่ยเริ่มไม่เชื่อ ไม่ฟัง ไม่ไว้ใจ เพราะแม้แต่พ่อแม่ที่เขารักที่สุดยังไม่รักษาคำพูดเลย แล้วเขาจะไว้ใจใครได้อีกล่ะคะ ผลที่ตามมาไม่ใช่แค่ดื้อ ไม่ฟัง แต่ยังส่งผลยาวไปถึงตอนโต ทำให้กลายเป็นคนไม่มั่นใจ ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ เป็นคนขี้ระแวง โดยที่เราเองไม่รู้ตัวเลยค่ะว่า จุดเริ่มต้นมาจากคำสัญญาเล็กๆของเรานี่แหละ และถ้าเราอยากให้ลูกโตมา เป็นคนที่มั่นใจ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบในคำพูดของตัวเอง และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรา ให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่รักษาสัญญากับลูกก่อนในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เป็นตัวอย่างให้เขาเห็น ก่อนที่จะสัญญาอะไรกับลูก เราต้องมั่นใจว่าทำสิ่งนั้นได้จริง อย่าละเลยกับคำสัญญาที่ให้กับลูกนะคะ และถ้าคุณอยากได้ประโยคที่ใช้ได้จริงทุกวัน ไม่ต้องมานั่งคิดเองให้เหนื่อย ครูเพ็ญรวบรวมไว้ให้ครบแล้วใน อีบุ๊ก พลังคำพูดปั้นลูกอัจฉริยะ ทั้งประโยคที่ควรพูด และประโยคที่ควรเปลี่ยน ก่อนจะพูดแบบเดิมซ้ำอีกครั้ง ลองอ่านสักนิด แล้วจะเห็นผลลัพธ์ที่ต่างออกไปอย่างชัดเจน มีให้เลือกเรียนรู้ สาม แบบค่ะ เป็นหนังสือเล่ม แถมฟรี อีบุ๊ก ราคาเล่มละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือเลือกเป็น อีบุ๊ก ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อ่านได้ทันทีในมือถือ สำหรับท่านที่ชอบฟัง มีแบบ Audio Book ครูเพ็ญอ่านให้ฟัง ฟังได้ตลอดชีวิต แถมฟรีหนังสือเล่ม ราคาพิเศษสำหรับท่านที่ดูคลิปนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ราคานี้น้อยกว่าค่าคอร์สติวที่เราหวังให้ลูกเก่ง แต่ลูกจะเก่งได้ยังไง ถ้าใจเขายังรู้สึกไม่ดีพอสำหรับพ่อแม่ สิ่งที่ได้รับมากกว่าคำสอน คือคำพูดที่สร้างพลังใจให้ลูกมั่นใจในตัวเองไปตลอดชีวิต สนใจเป็นเจ้าของพิมพ์ อีบุ๊ก พลังคำพูดที่คอมเมนต์ หรือทักมาที่ ไลน์ แอท ครูเพน แอท เค อาร์ ยู พี อี เอ็น ได้เลยค่ะ และวันนี้คุณพร้อมจะเปลี่ยนคำพูดเพื่อเปลี่ยนอนาคตลูกแล้วหรือยัง เพราะคำพูดของพ่อแม่คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการสร้างอนาคตให้ลูกค่ะ